สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้กล่าวถึงการให้คำมั่นสัญญาของสหภาพยุโรปหรือว่า EU เมื่อปี 2566 นะครับที่บอกว่าจะมีการส่งมอบกระสุนปืนใหญ่มากกว่า 1 ล้านนัดให้กับยูเครนภายในเดือนมีนาคม 2567 แม้เวลาต่อมาสหภาพยุโรปบอกว่าจะส่งมอบได้เพียงแค่ครึ่งเดียวแต่จนถึงตอนนี้รัฐบาลยูเครนนั้นได้รับกระสุนปืนใหญ่จากสหภาพยุโรปเพียงแค่ 30% จากที่พวกเขารับปากรับคำกันเอาไว้ การขาดแคลนอาวุธและความสนับสนุนจากฝ่ายตะวันตกที่เริ่มสะดุดลงส่งผลอย่างชัดเจนต่อปฏิบัติการทางทหารของยูเครนท่ามกลางสงครามกับรัสเซียซึ่งล่วงเข้าสู่ปีที่ 3 โดยกองทัพยูเครนนั้นต้องถอนทหารออกจากเมืองอาฟดิฟกาหนึ่งในเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ของภูมิภาคโดเนตที่อยู่ทางตะวันออกของประเทศยูเครนขณะที่การสนับสนุนทางทหารที่ยูเครนเรียกร้องเพิ่มเติมรวมถึงขีปนาวุธพิสัยไกลซึ่งอังกฤษและฝรั่งเศสมอบการสนับสนุนที่เป็นขีปนาวุธสตอมชาโดแล้วก็สกันอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนียังคงยืนกรานปฏิเสธการส่งมอบขีปนาวุธทอรัสให้กับยูเครนที่มีระยะทำการ 500 กิโลเมตรไกลกว่าสตอมชาโดและสกันซึ่งมีพิสัยทำการ 250 กิโลเมตรโดยทางด้านโอลาฟโชกล่าวเพียงว่ากองทัพเยอรมนีต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่เยอรมนียังคงถือเป็นประเทศผู้ให้การสนับสนุนด้านอาวุธรายใหญ่อันดับ 2 ของยูเครนรองจากสหรัฐอเมริกาอีกด้านหนึ่งนั้นประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสก็เป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมร่วมกับผู้นำหลายประเทศในสหภาพยุโรปเกี่ยวกับการเพิ่มการสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนโดยที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันว่าการส่งมอบอาวุธที่มีพิสัยทำการระยะกลางและระยะไกลให้เพิ่มเติมอีกทั้งยังไม่ปฏิเสธแนวคิดการส่งทหารภาคพื้นดินเข้าไปในยูเครนเพื่อเป้าหมายของยุโรปในการป้องกันไม่ให้รัสเซียนั้นเป็นฝ่ายชนะสงครามในขณะนี้ความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้ออกมาเรียกร้องนะครับในการที่จะให้ทางด้านตะวันตกนั้นรีบจัดส่งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับพวกเขาก่อนหน้านี้สหภาพยุโรปรวมถึงสหรัฐอเมริกานั้นตกปากรับคำในการช่วยเหลือยูเครนในเรื่องของอาวุธในเรื่องของงบประมาณเงินทุนต่างๆแต่ว่าถึงเวลานี้การช่วยเหลือนั้นยังไม่สามารถที่จะจัดหาให้กับยูเครนได้อย่างเต็มสรรพกำลังด้วยปัญหาหลายอย่างในสหภาพยุโรปเองนั้นก็ปัญหาเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในประเทศและเวลานี้หลายฝ่ายนั้นเริ่มที่จะไม่เห็นด้วยที่จะให้ผู้นำประเทศนั้นนำเอางบประมาณของแผ่นดินไปช่วยเหลือยูเครนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับในสหรัฐอเมริกาเวลานี้งบประมาณนั้นก็ติดขัดอยู่ในสภาเนื่องจากว่าพรรครีพับลิกันก็ไม่เห็นด้วยในการที่จะให้ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นใช้งบประมาณอย่างมากมายไปช่วยเหลือยูเครนเพราะไม่รู้ว่าผลตอบแทนที่ได้กลับมานั้นมันคุ้มค่าหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นได้ติดตามนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ